โดยการตัดเส้นผมหรือว่าตกแต่งเสื้อผ้าให้หลุดออกไปเนี่ย นะครับ เป็นการกระทำโดยประการที่จะน่าทำให้การชันสูตรศพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในผลของการชันสูตร ศาลอุทธรณ์จึงพิพากษาเพิ่มบทลงโทษเพิ่มอีกหนึ่งกระทงความผิด ซึ่งข้อหานี้เดิมศาลชั้นต้นยกฟ้อง เพิ่มเป็นผิดข้อหานี้ตามเน้นย้ำว่าเป็นข้อหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา150นะฮะ150ทวิไม่ใช่199ซ่อนเร้นศพนะครับทุกท่าน แต่ศาลลงโทษจำคุก1ปี จากสูงสุด2ปี นะครับ สรุปคือศาลชั้นต้นลงโทษลุงพล10บวก10เป็น20แต่ศาลอุทธรณ์ภาค4เปลี่ยน เขาเรียกว่าแก้หนักขึ้น10บวก15บวก1เป็น26นะครับประมาณนี้นะ ส่วนป้าแตนถูกฟ้องข้อหาเดียวคือร่วมกับลุงพลกระทำการแก่ศพ เมื่อสักครู่ซึ่งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เห็นตรงกันว่าไม่ผิดยกฟ้องไปนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ต่อว่าจะอุทธรณ์ว่าจะฎีกาได้หรือไม่เนี่ย หลายคนผมเห็นคอมเมนต์แล้วก็ไปดู เช็คข้อเท็จจริงมาหลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วใครกันว่าลุงพลเป็นแพะหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสงสัยกันว่าอะไรคือมูลเหตุจูงใจถูกต้องไหมครับ เพราะคนที่จะทำความผิดมันต้องมีเหตุต้องโดยลักษณะที่เจตนาเนี่ยคือถ้าประมาทเนี่ยมันอาจไม่ต้องมีมูลเหตุจูงใจก็ได้เช่นเราขับรถประมาทอย่างเช่นรถกระบะชนรถมอเตอร์ไซค์ประมาทสมมติ ถ้าประมาทมันไม่มีเหตุจูงใจหรอกแต่ถ้าเจตนาเนี่ย การนำสืบประเด็นหนึ่งที่จะต้องให้ศาลเห็นก็คือ การ มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ ใช่ไหมล่ะครับ เช่น ถ้านักเรียนตีกันสมมุตินะฮะ มูลเหตุจูงใจจากอะไรหมั่นไส้เรื่องสถาบันเหม็นหน้ากันนั่นคือมูลเหตุจูงใจ ถ้า ผู้ร้ายจำเลยในคดีทางเพศ มูลเหตุจูงใจคืออะไรครับก็คือความต้องการทางเพศแล้วก็อาจจะแอบชอบผู้หญิงคนนั้นสมมุตินะครับ ถ้าเป็นเรื่องการชิงปล้นทรัพย์ชิงร้านทองอย่างวันนี้ก็ไปชิงร้านทองกัน มูลเหตุจูงใจคืออะไรก็คืออยากได้ทรัพย์แต่คดีนี้ทุกคนก็สงสัยเอ้า แล้วอะไรมันคือมูลเหตุจูงใจที่ลุงพลจะต้องทำผิดด้วยเพราะน้องชมพู่ก็เป็นหลานแท้ๆไม่ใช่หลานแท้เป็นหลาน พูดง่ายคือน้องชมพู่ เป็นหลานพูดง่ายเมีย ลุงพลอ่ะเป็นป้าลุงพลแกเป็นสามีของป้าแตนนะป้าแตนเป็นป้า ก็มีศักดิ์เป็นหลานนั่นแหละแต่ไม่ใช่หลานทางสายเลือด เป็นหลานทางสายการแต่งงานนะครับทีนี้ทำไมจะต้อง ทำด้วยโดยเจตนา ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยอ่านสำนวนคดีนี้แต่เท่าที่ฟังจากใน YouTube โทษฮะฟังโทษแต่พูดผิด ฟังจากช่อง TikTok แล้วกันฟังจากช่อง TikTok ที่มีการตัดคลิปจากตำรวจชุดสืบสวนที่ทำคดีนี้ผมก็ฟังดู ท่านเองก็ยังไม่ออกมาพูดนะครับว่า อะไรคือมูลเหตุจูงใจแต่ท่านรู้อยู่แล้ว ท่านให้สัมภาษณ์ในทุกคนลองดูช่อง TikTok รู้สึกรายการคุณสจี ที่ช่อง7มั้งครับในช่อง TikTok ก็มี ท่านตำรวจท่านคนหนึ่งที่มาให้สัมภาษณ์แกบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าคืออะไรแต่ขอไม่พูดดีกว่า ทีนี้มันก็มีคนสันนิษฐานกันนะมาสืบโซเชียลใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ ลุงพลถ้าจะมองว่าเจตนาเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุจูงใจ เอาแหละบางคนก็มีทฤษฎีหลายทฤษฎีนะฮะ ทฤษฎีที่ทุกคนน่าจะเชื่อหรือแอบเชื่อกันก็คือทฤษฎีสายมู อาจจะไปมองว่าลุงพลนี่อาจจะไปเชื่อลัทธิอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ ขอบคุณผู้รู้ทันจิตแล้วก็เอาน้องชมพู่ไป ลักษณะโทษนะฮะไปบูชายัญอะไรหรือเปล่าเจ้าคงเจ้าเขาอะไรหรือเปล่านั้นหนึ่ง นี่คือทฤษฎีสายมูสองคือทฤษฎี เกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่เกี่ยวกับลุงพลไปมีเหตุ ขัดแย้งทะเลาะอะไรกับ พ่อแม่ของน้องชมพู่หรือเปล่า ก็เลยมาลงที่น้องชมพู่หรือเปล่าเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะนี่ผมพูดจากทฤษฎีที่มีการคอมเมนต์แล้วก็ที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะบางคนก็เลยเถิดไปบอกว่าจริงๆอ่ะน้องชมพู่สะดุดสายไฟเพราะปลายเท้ามี รอยไฟไหม้อะไรก็ว่ากันไป ก็นั่นแหละฮะ แล้วก็มันมีทฤษฎีอะไรอีกอะทฤษฎีเรื่อง คนบางคนทำโดยไม่ให้ลุงพลอีกก็ได้ แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ แต่ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งก็ดีเหมือนกันนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วมาคอมเมนต์ประมาณว่า บางทีคนเราเนี่ย อาจจะทำไปโดยไม่มีเหตุมูลอาจจะไม่มีเหตุผลด้วยก็ได้ แต่มันมีความรู้สึกที่อาจจะเป็นเรื่องอาการทางจิตบางอย่างหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะครับ ก็ไม่รู้นะว่าในสำนวนมีการตรวจจิตหรือว่ามีการแต่ที่ฟังตำรวจชุดสืบสวนในสำนวนเนี่ยก็มีการ คือตำรวจเนี่ยเชิญลุงพลมาเข้าเครื่องจับเท็จใช่ไหมครับ แต่เครื่องจับเท็จนั้นก็ไม่สามารถที่จะไปจับ ความเท็จได้แต่ตำรวจบอกว่า ถึงแม้ว่าเครื่องจับเท็จจะใช้ไม่ได้ผลเนี่ย แต่ก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางภาษากายอะไรต่างๆมาดูลุงพลด้วยซึ่งก็บอกว่าภาษากายอะไรต่างๆและวิธีการพูดเนี่ยมันไปเข้าทฤษฎีจิตวิทยาอะไรบางอย่าง ว่าลุงพลนี่แหละแน่นอน ขอบคุณพี่ทนายไพศาลครับจะต้องมีมูลเหตุจูงใจอะไรบางอย่างที่ ลุงพลจะต้องทำขอบคุณพี่ทนายโอ้พี่ทนายไพศาลเยอะมากเลยครับ26 ดอกใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ นี่แหละฮะอันนี้คือทฤษฎีอะไรต่างๆนะ ก็ว่ากันไปผมคิดว่าทุกคนก็สงสัยอยู่ผมก็สงสัย ขอบคุณคุณพักจีราแล้วถามต่อไปว่าแล้ว ต่อไปในชั้นฎีกาจะยังไงต่อใช่ไหมนะครับทีนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังแยกข้อหานะ ในส่วนของลุงพล จะสามารถฎีกาได้ทุกข้อหา ข้อหาแรกคืออะไรครับพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปี ข้อหานี้ ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษายืน แต่จำคุกเกิน5ปีดังนั้นจึงไม่ต้องห้ามฎีกาตามมาตรา218วรรค2ถูกต้องไหมฮะ ลุงพลจึงไม่ต้องห้ามจำเลยฎีกาดังนั้นลุงพลสามารถฎีกาข้อหาพรากได้ แต่ผมว่ายากถึงแม้ว่าจะฎีกาได้แต่ถ้าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ฟังข้อเท็จจริงยืนยันกันและตรงกันแล้วว่าลุงพลเป็นคนเอาไปแน่นอนดังนั้นข้อหาพรากนี่ส่วนตัวผมนะผมมองว่าน่าจะหลุดยาก น่าจะหลุดยากมากด้วยเพราะว่า ตอนนี้มันประเด็นเหลือแค่ข้อหาที่2คือการฆาตกรรมทีนี้ในข้อหาที่2ครับทุกท่าน ที่อัยการได้ยื่นฟ้องข้อหา เจตนาฆ่าโดยทอดทิ้งเด็ก จนเสียชีวิตตาม288บวก306บวก308ข้อหานี้ศาลชั้นต้นลงประมาท291ซึ่งลงได้ตามวิทยา192วรรค3แต่ศาลอุทธรณ์ภาค4ลงตามฟ้องกลับไป7เป็นเจตนาแก่ชีวิต สังเกตได้ว่าคดีนี้ข้อหาเนี้ยศาลอุทธรณ์พิพากษาเขาเรียกว่าแก้ ใช่ไหมครับแก้ทั้งบทลงโทษกับโทษที่จะลงภาษากฎหมายเขาเรียกว่าแก้มาก ใช่ไหมครับทีนี้จึงไม่ต้องห้ามฎีกา ตามวิทยามาตรา218 219 219ทวิและ220ดังนั้นลุงพลข้อหาภาคก็อุทธรณ์ได้ไอ้โทษฮะก็ฎีกาได้แต่ผมมองว่าฎีกาไปศาลน่าจะไม่น่าจะกลับประเด็นนะ แต่ไอ้ข้อหาที่2นี่แหละผมว่า ก็ต้องลุ้นกันว่าศาลฎีกาท่านจะมองแบบไหน จะมองตามที่ศาลชั้นต้นมองไหมว่าการกระทำของลุงพลที่ ไม่ดูให้ดีว่าน้องชมพู่ยังมีสติอยู่หรือไม่เนี่ย แล้ว ปล่อยทิ้งไว้กลางป่ากลางเขาเนี่ย มันเป็นแค่การประมาทหรือ ลุงพล ย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าการปล่อยทิ้งไว้จะทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตได้ อันนี้มันเส้นบางๆครับทุกท่านอยู่ที่ดุลพินิจอยู่ที่มุมมองอยู่ที่ พยานหลักฐานในการนำสืบ นะครับทีนี้มีสำนักข่าวบางช่อง ผมฟังเมื่อสักครู่ก่อนไลฟ์เนี่ยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้จะเอาหลักฐานอื่นมาสืบได้ไหมผมบอกว่าไม่ได้แล้วนะทุกท่าน ศาลขึ้นศาลฎีกาปุ๊บอะพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย ต้องผ่านการสืบ ในศาลชั้นต้น และฟังโดยชอบในศาลอุทธรณ์มาก่อนเท่านั้นนะตอนนี้คือไม่ว่าจะมีอะไรใหม่ยัดเข้าไปใหม่ไม่ได้แล้ว ทุกอย่างทุกท่านจำไว้เลยเวลาขึ้นศาลในคดีแพ่งในคดีอาญา หลักฐานมีเท่าไหร่แล้วต้องใส่ให้หมด ต้องใส่ให้หมดนะฮะอยู่ๆจะมาเพิ่มในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาโอเคมันอาจจะมีช่องยื่นได้แต่ไม่มีการรับฟังรับฟังก็เป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนักต่อการเป็นวินิจฉัยในข้อเท็จจริง ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังลุ้นว่าศาลฎีกาท่านจะมองอย่างไร นะครับส่วนข้อหาที่3คือกระทำการแก่ศพโดยประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ซึ่งเป็นโทษตามวิอาญามาตรา150ทวิ อันนี้ลุงพลก็อุทธรณ์เอ้ยโทษนะลุงพลก็ฎีกาได้ เพราะไม่ต้องห้ามฎีกาเช่นเดียวกันขอบคุณท่านทนายนัทฮะ ดังนั้นทั้ง3ข้อหาลุงพลฎีกาได้หมดโดยไม่ต้องขอรับรองฎีกาเลยนะครับเพราะไม่ต้องห้ามฎีกาตามวิทยา218ถึง220ใช่ไหมล่ะครับ บางคนถามผมว่าแล้วผมส่วนตัวมองอย่างไรกับในการฎีกา ผมคิดว่า ข้อหาภาคเนี่ยยาก เพราะถ้าทุกท่านเราคิดตามนะ ถ้าศาลยกฟ้องข้อหาพรากปุ๊บหลุดหมดเลย ถ้าไม่พรากก็คือลุงพลไม่ได้เอาเด็กขึ้นไปถูกต้องไหมฮะ เมื่อไม่เอาเด็กขึ้นไปปุ๊บข้อหาอื่นคือผิดหมดคือยกฟ้องหมดเลย ดังนั้นข้อหาพรากเนี่ยศาลต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย พิพากษาตรงกันแล้วว่าลุงพลอ่ะเป็นคนเอาน้องชมพู่ไปแน่นอนเพียงแต่จะ ทำแก่ศพด้วยหรือว่าปล่อยทิ้งไว้โดยประมาทหรือเจตนาเท่านั้นเองโดยเจตนาแบบเล็งเห็นผลหรือไม่เท่านั้นเองนะครับทีนี้ถามว่าแล้วลุงพลมีโอกาสที่จะได้รับโทษหนักขึ้นหรือไม่ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายโจทก์คืออัยการกับโจทก์ร่วมเนี่ย จะฎีกาด้วยหรือไม่ ซึ่งในระบบของอัยการเนี่ย เมื่อศาลชั้นต้นตัดสิน ศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วเนี่ยคดีนี้จะต้อง สั่งคดีชั้นอุทธรณ์ฎีกาโดยอัยการศาลสูงมุกดาหาร และเนื่องจากเป็นคดีสำคัญผมคิดว่าตอนนี้ท่านประยุทธ์เพชรคุณเนี่ยท่านเป็นอธิบดีศาลสูงภาค 4ท่านน่าจะดูด้วยตัวเอง ว่าสมควรที่จะฎีกาให้ลงโทษหนักขึ้นหรือไม่ ให้ฎีกาลงโทษหนักขึ้นหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ และถามว่า ถ้าโจทก์แต่ที่ผมฟังท่านทนายที่เป็นทนายโจทก์ร่วมของพ่อแม่น้องชมพู่ หลังศาลตัดสินผมฟังท่านให้สัมภาษณ์ท่านเองก็บอกว่าส่วนตัวของโจทก์ร่วมก็คือพ่อแม่น้องชมพู่จะฎีกาแน่นอนเพราะอะไร เพราะข้อหาที่2ศาลอุทธรณ์ ลงเพียงแค่15ปี ซึ่งอะไรครับทุกท่าน ซึ่งเป็นโทษขั้นต่ำที่สุด ซึ่งเป็นโทษต่ำที่สุดของมาตรา288คือเจตนาฆ่า288คือโทษเท่าไหร่ฮะจำคุก15ถึง20หรือจำตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต เพราะเท่าที่ฟังดูเหมือนทางฝ่ายคุณพ่อแม่น้องชมพู่ยังติดใจว่าพฤติการเนี่ย เลือดเย็นก็เลยคิดว่า15ปีน้อยเกินไปดังนั้นแน่นอนที่ผมฟังดูทางฝ่ายท่านทนายโจทก์ร่วม น่าจะฎีกาแน่นอนใช่ไหมล่ะครับแต่อัยการนี่ผมไม่มั่นใจนะแต่อยู่ที่ดุลพินิจของท่านอัยการศาลสูงและท่านอธิบดีอัยการศาลสูงภาค 4ว่าท่านจะมองยังไงกับเรื่องนี้นะครับ โอกาสลุงชมพู่ ลุงพลเนี่ยผมว่าก็ แต่ก็ไม่แน่ผมลืมพูดไปทุกท่านย้อนไปตอนศาลชั้นต้นตัดสินเมื่อประมาณปี66ทุกท่านลองย้อนไปนะ คดีนี้ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลมุกดาหารตอนนั้นและอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4เนี่ยไม่ใช่ศาลอุทธรณ์นะฮะแต่เป็นอธิบดีผู้พิพากษาที่ เขาเรียกว่าดูแลศาลในท้องที่นั้นๆคือภาค 4คืออีสานเหนือ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลกับท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4ตอนนั้นเมื่อปี 66ท่านได้มีความเห็นแย้ง <laughs> สำคัญนะ ความเห็นแย้งติดสำนวนไว้ด้วย ว่าควรยกฟ้อง ว่าควรยกฟ้องแต่ผมไม่ทราบนะว่าเหตุผลอะไร แต่ความเห็นแย้งนี้ไม่ใช่เป็นองค์คณะนะครับแต่เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายว่าด้วย พระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 11/1 คือกฎหมายพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยเป็นกฎหมายเกี่ยวกับระบบระเบียบในการ วิธีการตัดสินวิธีการออกคำสั่งของศาลว่าจะต้องศาลกี่ท่านใครเป็นผู้กำกับดูแลอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าทางฝ่ายทนายของลุงพลเนี่ย น่าจะต้องไปเน้นดูว่าความเห็นแย้งของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล กับท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4ตอนนั้นเนี่ยท่านเห็นอย่างไรว่าควรยกฟ้องอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะอันนี้น่าสนใจดังนั้นผมก็เลย มองว่าลุงพลก็ยังพอมีโอกาสนะ พอมีโอกาสเพราะคดีนี้เพียงแค่ศาลสงสัยนิดเดียว ว่าลุงพลทำผิดหรือไม่คือยกฟ้องหมดเลยนะ <laughs> ดังนั้นอาจจะกลับไปในประเด็นที่เรื่องของเส้นผมด้วยก็ได้ เพราะผมก็เท่าที่อ่านข่าวย้อนหลังมาเนี่ย ตอนนั้นท่านทนายคนหนึ่งซึ่งเคยดูแลลุงพลก็มาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เอ๊ะไอ้เส้นผมเนี่ย มันโผล่มาได้ยังไงสมมติอันนี้ผมพูดจากที่ท่านทนายคนนั้นน่ะท่านทนายต่อเต่าอ่ะ แกได้ออกสัมภาษณ์ตอนนั้นว่าเส้นผมมันโผล่มาได้ยังไงมันตรวจมานานแล้วนี่ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ จะต้องโต้แย้งให้ได้ในชั้นฎีกาอันนี้ในมุมมองของลุงพลนะครับ นะครับก็ว่ากันไปส่วนป้าแตนนี้จบ ถ้าแทบจบแล้วเพราะว่าคดีป้าแตนเนี่ยฟ้องข้อหาตามกระทำการแก่ศพโดยประการที่น่าทำให้การชันสูตรเปลี่ยนแปลงไปตามวิทยา150ทวิ ซึ่งศาลชั้นต้น กับศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง การที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องพร้อมศาลชั้นต้นเนี่ย คดีจะต้องห้ามฎีกาตามมาตรา220พูดง่ายคือคดีนี้ถ้าอัยการอยากจะฎีกาจะต้องขอให้ศาลรับรองหรือขอให้ท่านอสสเนี่ยรับรองในการฎีกา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าเหตุผลศาลยกฟ้องเพราะเหตุผลใด เพราะข้อหานี้ฟ้องป้าแตนว่าร่วมกับลุงพลไปกระทำการแก่ศพซึ่งผมก็อันนี้ผมไม่เห็นคำพิพากษานะผมเดาว่าที่ยกฟ้องเพราะ ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าป้าแตนไปเกี่ยวข้องกับจุดที่ น้องชมพู่เป็นศพได้อย่างไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่คิดว่าเหตุผลน่าจะอาจจะเป็นในทำนองนี้ก็ได้ นะครับ ก็ลุงพลผมว่าก็ ถ้าก็ยังมีโอกาสนะ คือมีโอกาส3ทางอ่ะ เท่าเดิม เบาลงหรือยกฟ้องก็ได้ หรืออาจจะหนักขึ้นก็ได้เนี่ยลุงพลมี4ทางหนักขึ้นเพราะถ้าศาลฎีกาเห็นตามที่ทนายโจทก์ร่วมซึ่งจะฎีกาแน่นอนอ่ะบอกว่าอย่างเงี้ยโทษต้องหนักขึ้น อันนี้ก็เรียบร้อย ถ้าศาลฎีกามองว่าโอเค ที่ศาลอุทธรณ์ลงโทษถูกต้องหมดแล้ว ก็คือ26ปีแต่ถ้าศาลอุทธรณ์มองว่าเอ้ย มันไม่ใช่เจตนานะมันเป็นประมาทก็จะย้อนไปที่ศาลชั้นต้นคือประมาณ20ปี และสุดท้าย ก็อาจจะยกฟ้องก็ได้อยู่ที่4ช่องทางที่ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อไป ทีนี้ เรื่องนี้ลุงพลเท่าที่ทราบทุกท่านก็ทราบดีว่าหลังจากศาลอุทธรณ์ตัดสิน ลุงพลก็ไม่รับอนุญาตพูดง่ายคือไม่ได้ประกันตัวในชั้นฎีกา หมายความว่าลุงพลจะต้องเข้าเรือนจำไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่อ่านคำพิพากษา และการที่ลุงพลติดคุกไปเนี่ย ถ้าสุดท้ายแล้วลุงพล ต้องติดคุกจริงๆไอ้ที่ลุงพลเข้าไปตอนนี้ก็ไปหักวันนับโทษนะครับ ไปหักวันนับโทษนะครับดังนั้นคดีลุงพลผมหวังว่า ก็ยังต้องลุ้นกันอีกสักเฮือกสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะจบลงอย่างไรทีนี้โอเคแหละคดีนี้มันมีดราม่าเยอะใช่ไหมฮะ จากลุงพลมีเป็นเสเลบนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายตำรวจก็ทำงานอย่างอดกลั้น ก็ผมก็ต้องขอให้ทุกคนเคารพคำพิพากษาแล้วกันส่วนใครจะวิจารณ์อะไรก็ให้มันอยู่ในร่องในรอยเหตุผลหน่อยผมเข้าใจแหละบางคนก็วิเคราะห์มูลเหตุจูงใจมันคืออะไรวะใช่ไหมล่ะครับผมคิดว่าในสำนวนคดีนี้ตำรวจสอบพยานอ่ะหลายร้อยปากนะทุกท่าน สอบทั้งหมู่บ้าน DNA รอยนิ้วมือเส้นพงเส้นผมพยานผู้เชี่ยวชาญพยานแวดล้อมพยานสอบไปหมด นะครับ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องลองดูเขาคาดว่าน่าจะ1 ปีถึง2 ปีคำพิพากษาศาลฎีกาน่าจะลงมา เดี๋ยวถึงวันนั้นก็คงจะต้อง มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าศาลฎีกาท่านจะมองอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นคดีแรกที่ ผมนำมาเน้นย้ำถึง ในมุมมองทางกฎหมายที่ผมอธิบายโปรเซสที่มันอาจจะเป็นภาษายากๆหน่อยแต่ก็พยายามจะให้เล่าง่ายๆนะครับเสริมเติมจากที่ทุกท่าน ได้รับฟังข้อเท็จจริงมาหมดแล้วแหละนะครับผมโอเค นี่ก็เป็นคดีแรกนะเดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับ <laughs> นิดหนึ่งนะครับ ครับผมคุณวัชรินทร์นะป้องกันการหลบหนีนะ นิสสันนะครับ นะครับ คุณดาวบอกว่าถ้าจะไม่ผิดเหมือนเคยได้ยินลุงพลรีบโกนผมด้วยใช่ไหมคะก็ที่ตามข่าวดูมีอย่างนั้นด้วยนะครับถ้าที่ผมลองเช็คข้อมูลดูนะ คุณ Enjoy Thailand บอกว่าศาลท่านเชื่อในประจักษ์พยานตำรวจนำสืบได้ดีคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานนะคุณ Enjoy Thailand คดีนี้มีเพียงแต่พยานแวดล้อม กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทุกท่านฮะในพยานทางอาญาง่ายๆพยานบุคคลมันจะมี2ลักษณะคือประจักษ์คือสายตาจักษุเห็นไหมฮะจักษุหมอจักษุประจักษ์คือประจักษุเห็นกับตัวเองเห็นก็คือเห็นว่าลุงพลถือไป พาน้องชมพู่ไปอันนี้คือประจักษ์พยานซึ่งไม่มีมันมีแต่พยานแวดล้อมหรือเฮียเซคือได้ยินมาได้รับทราบมานะครับก็คือมีพยานแวดล้อมเท่านั้นเองไม่มีประจักษ์พยานนะครับ คุณแน็กบอกว่ามีความเห็นแย้งถูกต้องนะครับ นะครับ คุณ KSN ถามว่าช่องนี้มีตะกร้าไหมครับผมไม่ได้ขายของนะครับ <laughs> คุณรักเสมอถามเรื่องคดีนั้นใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่าตอนกลางคืนนะแป๊บนึงนะครับ ทุกท่านอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันนั่นหน่อยสิเดี๋ยวผมโดน TikTok แบนนะอย่าคอมเมนต์แบบอะไรที่มันแบบอะไรต่างๆที่มันดูรุนแรงนะครับผม นะครับคุณกาญจนาบอกว่า ข้อหาพรากถ้าฎีกาได้แสดงว่าลุงพลไม่ได้ทำข้อหาพรากในฎีกาได้อยู่แล้วไม่นี่ทุกท่านการฎีกาได้ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ทำนะการที่จะฎีกาได้นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าข้อหานั้นจะขึ้นสู่ศาลฎีกาได้แค่ไหนอย่างไร นะการฎีกาได้ไม่ได้หมายความว่าลุงพลไม่ได้ทำนะแต่เงื่อนไขของกฎหมายคือฎีกาได้หรือไม่ และเมื่อฎีกาได้ปุ๊บจึงค่อยไปวินิจฉัยต่อไปว่าลุงพลทำหรือไม่นะครับผมคือต้องค่อยๆวิเคราะห์นะครับ ประมาณนี้นะ สวัสดีท่านทนายนัทนะครับ ผมก็ตอบคอมเมนต์อยู่นะฮะ คุณไอคอนถามว่าปราศจากข้อสงสัยเลยใช่ไหมครับก็คดีอาญาถ้าศาลสงสัยก็ลงโทษดังนั้นคดีนี้ผมคิดว่าศาลอุทธรณ์ท่านน่าจะใช้คำว่า ปราศจากโดยข้อสงสัยนะว่าจำเลยเป็นคนทำผิดนะครับอันนี้ผมเดานะผมเดา คุณสุระถามดีครับคุณสุระถามว่า คดีนี้ลุงพลถ้าชั้นฎีกา จะรับสารภาพได้ไหมครับ ได้ไหมครับตอบงี้ทุกท่านจำไหมนะ การที่จะรับสารภาพมันคืออะไรทุกท่าน คดีนี้ตอนแรกลุงพลทำอะไรแกสู้หรือแกรับ แกสู้ เขาจะมีผมขอบคุณคุณกุชชี่ครับโหหมวกสวยเลยกำลังวีผมมาดีเลย คดีนี้ลุงพลสู้คดีถูกต้องไหมครับ ถ้าลุงพลจะรับสารภาพกฎหมายวิทยากำหนดกติกาไว้ว่าจะต้อง ทำก่อนศาลชั้นต้นตัดสิน ดังนั้น เมื่อคดีนี้ลุงพลสู้คดีมาแต่ศาลชั้นต้น และศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วว่าผิด ต่อมาชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา จะกลับคำไปรับสารภาพไม่ได้แล้ว มีสิทธิ์ยื่นแต่จะไม่ถือว่าเป็นการกลับคำรับสารภาพ นะครับมี TikTok ถามว่าผมเป็นคนไหม เป็นคนครับ <laughs> เป็นมนุษย์ครับไม่ได้ AI ทีนี้แต่แนวคำพิพากษาศาลฎีกาก็ได้วางหลัก ไว้ว่าถึงแม้ว่า จะไม่สามารถ แก้คำให้การจากสู้ เป็นรับสารภาพในชั้นอุทธรณ์ฎีกาได้ก็ตาม แต่ถือว่าจำเลยเนี่ยขอบคุณครูตอกแตงแต่ถือว่าจำเลยเนี่ย ยอมรับข้อเท็จจริงและสละสิทธิประเด็นต่างๆก็ถือว่าเป็นเหตุในการถอนฎีกาต่างๆศาลฎีกาก็อาจจะ สถานเบาให้ก็ได้เหมือนกันนะรับสารภาพไม่ได้แล้วแต่เป็นการสละข้อเท็จจริงในการต่อสู้นะฮะในลักษณะนั้น คุณอาจารย์เนตรทิพย์ถามว่าตั้งข้อสังเกตว่าลึกๆมีจิตคิดอิจฉาน่าสนใจนี่คือกำลังบอกถึงมูลเหตุจูงใจใช่ไหมครับ คุณกาญจนาถูกนะผมก็เคยได้ยินนะตำรวจให้สัมภาษณ์ว่าลุงพลขัดแย้งกับพ่อแม่น้องอันนี้ น่าจะเป็นมูลเหตุหนึ่งนะผมอันนี้ผมเดานะผมเดาจากข่าวนี่แหละก็เดาเหมือนกัน นะครับ น้องมาแง้ว <laughs> บอกว่าเมื่อได้กฎหมายได้ฟังวิเคราะห์กฎหมายเต็มๆอย่างนี้ฟินเลยใช่ไหมคะยินดีนะครับ คุณจนานะสารวัตรจ๋อใช่สารวัตรจ๋อให้สัมภาษณ์ รายการคุณสจีลอง search ช่อง TikTok ก็ได้ครับนะสจียี่คดีอะไรเงี้ยนะครับ น้องรอยการถามว่าถ้ายื่นหรือไม่ยื่นฎีกาผมมองว่าจะเป็นบวกหรือลบต่อจำเลยบ้างไหมคะยังไงเรื่องนี้ลุงพลต้องฎีกาครับเพราะหนึ่งไม่ต้องห้ามฎีกาและเป็นสิทธิ์สุดท้ายของลุงพลและ ถ้าลุงพลไม่ฎีกาก็เท่ากับยอมรับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับผมมองว่า ยังไงการยื่นฎีกาเนี่ยมันมีแต่เจ้ากับคือมันมีแต่ กำไรหรือไม่ก็เท่าทุน ใช่ไหมฮะ คือกำไรคืออาจจะเบากว่าหรือยกฟ้อง เท่าทุนคือก็แค่26ปีนะครับยังไงผมคิดว่า ลุงพลจะต้องยื่นฎีกาอยู่แล้วแหละและเป็นผลอาจจะเป็นผลกลางๆหรืออาจจะบวกลบก็ได้ทั้งหมดแต่ถ้าไม่ยื่นฎีกาปุ๊บมันก็เท่าทุนไงฮะ ใช่ไหมแต่ถ้ายื่นฎีกาปุ๊บมันมีโอกาสเท่าทุนหรือกำไรด้วยก็ได้นะครับ <laughs> คุณทำประกันภัยสิแล้วบอกว่าคำว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานใช้กับคดีนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ก็มีส่วนนะครับขอบคุณพี่ทนายอั๋นนะครับก็มีส่วนเพราะว่าคดีนี้ สังเกตไหมครับคำพิพากษาขอบคุณพี่ทนายอั๋นนะฮะดอกกุหลาบ คำพิพากษาจะสังเกตว่าไม่มีการบรรเทาโทษเลยเขาเรียกว่าไม่มีการรู้แก่โทษเลยไม่มีปกติทุกท่าน เวลาคดีอาญาเนี่ย ถ้ารับสารภาพกติกาสากลของประเทศไทย ลดครึ่งหนึ่ง แน่นอนส่วนใหญ่นะถ้าไม่จำนวนต่อหลักฐานลดครึ่งหนึ่งแน่นอน แต่ถึงแม้บางคดีจะสู้เนี่ยบางทีแนวทางการต่อสู้ ก็เป็นประโยชน์แก่จำเลยอยู่บ้าง ศาลท่านส่วนใหญ่ ก็จะลดให้1 ใน 3ประมาณนี้แต่คดีนี้สังเกตได้ว่าไม่มีการลดมาตราส่วนไม่มีการลดส่วนโทษเลย แสดงเพราะว่าอะไรเพราะว่าลุงพลสู้ขาดในภาษาวงการเรียกว่าสู้ขาดสู้ขาดเพราะอะไร สู้ว่าไม่ได้ทำ สู้ว่าไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุเลย ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรื่องนี้ลุงพลรับว่าผมอ่ะพาน้องชมพู่ไปจริงๆ แต่ปล่อยหลงทางหาไม่เจออันนี้ไม่แน่ อันนี้ไม่แน่ อันนี้ไม่แน่นะถ้าตอนแรกลุงพลยอมรับสมมุตินะย้อนไป ถ้าลุงพลยอมรับในข้อเท็จจริงว่า ยอมรับครับท่านต่อตำรวจต่อศาลว่าผมอ่ะพาน้องชมพู่ไปเองนี่แหละ แต่ตอนนั้นหลงทางกันสมมุตินะมันหลงไม่ได้หรอกเพราะตอนกลางวันไม่ตอนกลางคืนหลงทางกันและหาน้องไม่เจอน้องอาจจะไปนั่งปัสสาวะเป็นเด็กผู้หญิงอะเนอะผมเองก็มีสัตว์ร้ายมาเลยวิ่งหนีแล้วหลงทางกัน อย่างเงี้ยก็ไม่แน่ ศาลท่านอาจจะ ปราณีลดโทษลงกว่านี้หน่อยก็ได้ดังนั้นคำนี้เขาเรียกว่า สู้ติดแน่แพ้ติดนานก็อาจจะพอใช้ได้แต่อย่าลืมว่าที่ผมพูดไปว่ายังมีคำเห็นแย้ง อยู่ในบางประเด็นนะครับ ใช่ครับน้องชมพู่เป็นหลานเมียครับ คุณอาซารีก็บอกว่าลุงมีปัญหากับพ่อแม่น้องชมพู่ก็ที่ มีข่าววิเคราะห์กันมานะ นะครับ คุณครูนีรวรรณถามว่าทำไมคดียืดเยื้อจังเลยคะไม่ได้ยืดเยื้อหรอกคดีนี้ผมว่าเร็วนะเร็วในระดับหนึ่งแล้วแหละคดีนี้อย่าเรียกว่ายืดเยื้อเรียกว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมที่สมควรศึกษาไว้เป็นอย่างดีเลยแหละคดีนี้ไม่ยืดเยื้อ <laughs> ไม่ยืดเยื้อครับมันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเพราะว่า ลุงพลเขาสู้ไง ในมุมนึงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแกด้วยว่าแกอาจจะไม่ทำจริงๆก็ได้สมมุตินะแกอาจจะไม่ทำก็ได้ดังนั้นที่มันจะต้องใช้เวลานานเพราะว่าลุงพลแกบอกแกไม่ได้ทำไง ดังนั้นก็ต้องไปให้จบที่ปลายทางก็คือตอนนี้ถึงศาลฎีกาแน่ๆแหละครับ